เอาสิบล้อมาดึงครับ จะขึ้นหรือเปล่าพี่น้อง รถหนักกับรถเปล่าครับ ดึงกันครับพี่น้อง รอลุ้นรอลุ้น รอลุ้นนี่น้อง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้ว พอมา ไม่สัญญาณเนาะ ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้วน้อง <laughs> ดำนี่บอกครับ สายเด้อ ค่อยๆเหยียบไปเลยพี่น้อง จะไปเอาลูกนะครับ เมื่อกี้นี้ผมดึงตัวแม่ขึ้นเรียบร้อยแล้ว ตัวแม่ก็ดำทรายออกแล้วพี่น้อง สองหกพี่น้อง ร้อยเก้าห้าครับมาดึงครับพี่น้อง อีกหน่อยนึงอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียว พุ่ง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  โอ้มาได้มาได้แล้วพี่น้องกระเด้าแล้วกระเด้าแล้ว ทรายได้พี่พี่น้อง ทรายนี่ยากได้พี่น้อง กระเด้าครับ เครื่องใหญ่ด้วยพี่น้อง มาแล้ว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 เบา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  มาแล้ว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 มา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  มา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 เอาลูกพี่น้องมาเอาลูก มาเอาลูกมาเอาลูกอืม แม่ต้องคิดถึงลูกได้พี่น้องปล่อยลูกทิ้งไม่ได้ดิต้องมาเอาลูกครับ จะปล่อยลูกทิ้งไม่ได้ครับต้องมาเอาลูกครับพี่น้องอืม มามา ติดล้อหน้าปะนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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 เรื่อยมาเรื่อยมาเลยมาเลย ล่องเก่าเลยล่องเก่าเลย เอาทรายออกปะ มันมีทรายอยู่อันน่ะ มามาเลยมาเลยมาเลยมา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  มามามาเยกเยกกระแหกเลย อีก หน่อยนึงโอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเลยพุ่งเลยพุ่งเลย เยกเยกเยกกระแหกกระแหกกระแหก
โยกไว้โยกไว้
เออ พอก่อนโยกก่อนโยกก่อน พอแล้วมาตอกลงบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาได้จะมา ได้จะเปล่า จะมาเอาลูกครับ น้ำก็จะท่วมพี่น้องพี่น้องน้ำขึ้นสูงมากแล้วตอนนี้ อันนี้เกี่ยวข้าวทันครับ